สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องอ๋อยหรอยพาชิมคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินส้มจ้ะ มื้อนี้ได้บักดันพี่น้องจ๋า บักดัน บักดันสดมาสู่พี่น้องกินแซ่บๆ กับน้ำยำจ้ะพี่น้องจ๋า คึดอยาก เมนูคึดอยากจ้ะ จะกินบักส้มพี่น้อง น้ำยำราดเลยพี่น้องจ๋า น้ำลายแตกเนาะ ใส่ปู ปูนามาพร้อม แบบข้นๆ พี่น้อง อั่วรั่ว เมนูคึดอยากพี่น้องจ๋า มาจ้ะ แซ่บๆ เลยพี่น้องจ๋า ลงมือเลยพี่น้องจ๋า บักดันสด คึดอยากกินส้มๆ พี่น้อง คือสิแซ่บ ยางก็หลายๆ เด้ บักดันก็ได้ แต่ว่าคึดอยากพี่น้อง ชิมคำแรกลงไป น้ำลายแตกสวดๆ พี่น้อง ซดน้ำตามจ้ะ มันส้มแฮงต้องซดน้ำนำพี่น้องจ๋า พากไปกลืนน้ำลายอีกแล้วพี่น้อง อยาก ไมค์ก็จะแม่นบ่ดี โอ้ย แซ่บพี่น้อง ปูนาบาดนี้ ใส่ปูนามานำสี่โตพี่น้องจ๋า ปูนาก็มันๆ แซ่บๆ ซะล่ะ อยากแต่บักส้มพี่น้อง จักสิกินอิหยังเนาะ ตามด้วยหอมแดงจ้ะพี่น้อง แบบแซ่บอีหลี อยากให้ได้ยินเสียงพี่น้องจ๋า เสียงกรอบบักดันบักอย่างแซ่บเลย ซดลงไป ซดน้ำกับบักดันไปพร้อมกันพี่น้อง มันจั่งสิเข้ากันพอดีจ้ะ บ่ซั้นมันสิส้มแฮงเกินไปพี่น้อง สีกอีกะปูพี่น้องจ๋า แบบแซ่บพี่น้อง เมนูคึดอยาก ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแจ่วผงนำพี่น้องจ๋า เอามาคุย ลืมคาว ซดน้ำลงไปนัวๆ พี่น้อง แซ่บคักเมนูนี้ บักดันสด กินลงไปหลายๆ อย่างติดแข้วพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ คึดอยาก อยากให้ได้ยินเสียงกรอบเด้พี่น้องจ๋า เสียดายคักเป็นตาหน่าย ปูนาก็แซ่บเข้ากันเป็นตาหน่าย หักปูบาดทีนี้ ไว้เอาน้ำ แซ่บพี่น้อง เอาไปดองก็แซ่บพี่น้องจ๋า บักดัน คลิปกับเสียงพากย์ก็สิไปคนละทางแหน่จักหน่อยพี่น้อง ซดหอมแดงกับน้ำพี่น้องจ๋า เข้ากันดีดี ซดน้ำอีก แซ่บหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เสียงพากย์ก็สิจบก่อนคลิปแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ หมดแนวเว้าพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณค่ะ